สวัสดี safety ปีใหม่เอ่ยตอนแรงกระแทก
แหมพี่บาสวันหยุดยาวไปเที่ยวเหรอ
<laughs> ว่าจะไปหาญาติซะหน่อย
เออดีขับรถดีๆอย่าซิ่งนะ
เฮ้ยไม่ซิ่งก็ถึงช้าดิ
หากเปรียบเทียบแรงกระแทกของรถที่เกิดอุบัติเหตุกับการตกตึกสูงจะก่อให้เกิดแรงกระแทกรุนแรงในระดับต่างๆดังต่อไปนี้ครับ ถ้าใช้ความเร็วที่ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจะเท่ากับตกตึก 5 ชั้น ถ้าใช้ความเร็วที่ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจะเท่ากับตกตึก 8 ชั้นถ้าใช้ความเร็วที่ 120 กิโลเมตรจะเท่ากับตกตึก 19 ชั้น
อะไร ไปก่อนนะ ไอ้เร็วแบบนี้มันจะกี่ชั้นนะของเต้
ด้วยความปรารถนาดีจากสสส.และอมรินทร์ทีวี